สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ VET Edutainment อีกครั้งนะฮะช่วงนี้เหมาะเหลือเกินที่เราจะกลับมาทำคลิปกันบ่อยๆ แต่ว่าก็ออกแนวเป็นคลิปบ่นๆหน่อยนะครับ ประเด็นในโซเชียลเน็ตเวิร์กตอนนี้นะฮะกำลังโด่งดังทีเดียว ถ้าใครที่เห็นอุปกรณ์ประกอบด้านหลังนี้แล้วอาจจะพอเดากันได้เนาะ ว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรนะครับ แน่นอนครับก็คือเรื่องของประเด็นที่มี TikToker นะครับ เอา น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ มาล้างกระดองเต่า นะครับ แล้วก็ ทำคอนเทนต์นะครับ ซึ่งหลายคนก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงเรื่องของสวัสดิภาพของเต่านะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่า การใช้น้ำยาล้างห้องน้ำ มาล้างกระดองเต่าเพื่อกำจัดสิ่งสกปรก มันเหมาะสมหรือมันไม่เหมาะสมยังไงนะฮะแล้ว ที่เหมาะสมอ่ะ ที่เราจะแนะนำให้เขาล้างยังไงจะดีที่สุดนะครับ ก็นะครับพบกับผมนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ณภัทร ปันธุกำพลนะฮะตอนนี้ทำการสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะครับ คณะสัตวแพทย์นะครับ สัตวแพทยศาสตร์นะครับรับผิดชอบการเรียนการสอนในหัวข้อของ อายุรศาสตร์สัตว์น้ำเรื่องของสุขภาพสัตว์น้ำนะครับ ก็ จะมาเล่าให้ฟังว่า เนี่ยเกิดอะไรขึ้นยังไงก่อนที่จะไปฟังนะครับ โอ้ถูกจริตเห็นหน้าผมถูกจริตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปฟังกันว่า ผมจะเอาอะไรมาฝากไป โอเค ถ้ากดไลค์กดแชร์กันแล้วนะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะฮะวันนี้มี prop ประกอบนะฮะ เป็นกระดองเต่านะครับเต่าอะไรแน่นอนเต่าเดียวกับที่อยู่ในคลิปของ TikToker เลยนั่นก็คือ กระดองเต่าสุคาต้านั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสุคาต้าของ ผมเองนะครับที่เลี้ยงแล้วก็มีภาวะที่เขากินตะปูแล้วก็ลำไส้อุดตันเสียชีวิตไป เป็น10 ปีแล้วล่ะนะฮะไม่10ก็เกือบ10อะนะฮะ เหลือแต่กระดองไว้เป็นอนุสรณ์ วันนี้น้องจะได้ทำประโยชน์นะครับให้กับทุกคนได้ดูนะครับว่าโครงสร้างของกระดองเต่านั้นมันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะบอกว่า กระดองเต่า มันไม่เหมือนในการ์ตูนมันไม่ใช่สิ่งที่เต่าสามารถที่จะถอดตัวเองออกจากกระดองแล้วทิ้งกระดองไว้ นะครับมันทำได้แค่หดหัวเข้าไปในกระดอง แต่มันไม่สามารถเอาตัวออกมาได้เพราะว่านะครับ กระดองเต่า มันเชื่อมติดกับกระดูกสันหลังของเต่าเลยฮะ ที่เราเห็นตรงกลางนี่คือตัวกระดูกสันหลังของเต่านะครับ ที่เชื่อมติดไปกับกระดองนะครับ ให้ดูไกลๆนะครับ แล้วจากที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีซี่ขาวๆ ที่ยื่นออกมานะครับ ถ้าเปรียบเทียบไปแล้วสิ่งนี้ก็เหมือนกับซี่โครงของเรานะครับ เหมือนกับซี่โครงของเราที่จากกระดูกสันหลังแล้วก็มีซี่โครงยื่นออกมานะครับ แล้วจากซี่โครงของเขา มันก็จะแผ่ออกเป็นแบนๆ เชื่อมติดกันจนได้เป็นรูปของ กระดองเต่าขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า กระดองเต่า เป็นส่วนหนึ่งของกระดูกโครงร่างของร่างกายเต่านะครับ องค์ประกอบของเขาก็เหมือนกระดูกก็คือเป็นแคลเซียมกับฟอสฟอรัสนะครับ ที่ฟอร์มตัวขึ้นมานะครับ นอกจากตัว กระดองเต่าจะเป็นกระดูกแล้วนะครับ ตรงพื้นที่ด้านนอกที่เราเห็นเป็นสีสันเป็นลวดลายนี้นะฮะ จริงๆแล้วตรงเนี้ย ไม่ใช่กระดูก เนี่ยเป็นส่วนของสิ่งที่เราเรียกว่าเกล็ดกระดองหรือว่า scute scute คือเหมือน scale scale ที่แปลว่าเกล็ดนะครับ แต่ว่าเป็นเกล็ดที่แข็งตัวแล้วก็หนาเป็นคล้ายๆกับเล็บของเราอะนะครับ ก็คือเป็น scute นะครับ เป็นเกล็ดที่มันแข็งเพราะมันก็มีการสะสมของแคลเซียม ไว้ที่ตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ ถามว่าดูยังไงนะฮะ ถ้าเกิดลองดูตรงรอยต่อตรงนี้ เราจะเห็นว่าที่เป็นโพรงๆตรงนี้เนี่ยเหมือนกับไขกระดูกของเราเลยนะครับ นี่คือส่วนของกระดูกกระดอง และตรงด้านนอกตรงริมเนี่ย จะมีเส้นสีน้ำตาลเนี่ย อันนี้คือความหนาของสกิลที่เคลือบปิด ด้านนอกของกระดูก อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ก็ถึงแม้มันจะไม่ใช่กระดูกโดยตรง แต่มันเคลือบไว้บางมากๆ เห็นไหม เคลือบไว้บางมากๆ แล้วก็เป็นส่วนองค์ประกอบของ แคลเซียมที่สะสมอยู่ในตัวมันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอน กระดองเต่าทั้งอันนี้นะครับ มีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบหลัก อ่ะทีนี้ อีกนักแสดงหนึ่งของเรื่องราววันนี้ ก็คือ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เข้าแต่อย่างใด นะครับ ไม่ว่าน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ยี่ห้อใดๆก็มักจะใช้สารออกฤทธิ์ตัวนี้เหมือนกันนะครับ มันคืออะไรนะครับ หลักๆเลยถ้าเราดูด้านหลัง ผมหาก่อนนะ ตึ๊บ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 นี่ครับ ส่วนประกอบสำคัญของเขาคือ กรดไฮโดรคลอริก ทำไมต้องเป็นกรดไฮโดรคลอริก คือ คราบในห้องน้ำ ส่วนมากนะครับ เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่สัมผัสกับน้ำอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อาจจะ ถูกปล่อยให้แห้งไปเอง ไม่ได้มีการเช็ดการกวาดน้ำอยู่เป็นประจำนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคราบหินปูน ที่เราเรียกว่าตะกรัน ตะกรันน้ำก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตที่อยู่ในน้ำ นะครับ พอน้ำแห้งไปก็เหลือการแห้งกรัง ของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ติดอยู่บนพื้นผิว ทำให้การที่เขาจะออกแบบผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อทำความสะอาด ตัว พื้นผิวของห้องน้ำให้กลับมาเหมือนใหม่ ก็คือการเอาตะกรัน เอาคราบ ตะกรันเนี่ยออกไปจากพื้นผิว และสารประกอบที่สำคัญมากๆก็คือไฮโดรคลอริกนี่แหละนะครับ เพราะไฮโดรเจน จะไปทำปฏิกิริยากับตัวคาร์บอเนต นะครับ กลายเป็นคาร์บอเนต ก็นั่นแหละ กลายเป็นคาร์บอเนตละลาย นะครับ ไปอยู่ในรูปของสารละลายนะครับ แล้วก็ตัวคลอรีนนะครับ คลอไรด์ก็จะไปทำปฏิกิริยากับตัวแคลเซียมที่ อยู่บนหินปูน ก็จะอยู่ในรูปของแคลเซียมคลอไรด์ซึ่ง เป็น สารประกอบที่สามารถละลายน้ำได้ มันก็จะละลายออกไป กับการหลังจากที่เราล้างห้องน้ำนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่เขามักจะใช้สารนี้นะครับ ในการล้างห้องน้ำใส่ในผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงว่า เวลาเราเอามาล้างบนกระดองเต่า เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะว่าสารประกอบที่เขาเอามา มันมุ่งเน้นทำปฏิกิริยาที่แคลเซียมกับ คาร์บอเนต กระดองเต่าถึงแม้จะเป็นแคลเซียมฟอสเฟตหรืออะไรก็แล้วแต่ มีองค์ประกอบของแคลเซียมเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากๆ และการที่เรานำสารเคมีที่ มีฤทธิ์นะครับในการทำปฏิกิริยากับแคลเซียมได้ดีมากๆเนี่ยมาสัมผัสโดยตรง มันก็จะทำให้กระดองนั้นเกิดการกัดกร่อนเกิดขึ้นนะครับทำให้กระดองเต่านั้นกร่อน เพราะแคลเซียมถูกละลาย ออกไป นะฮะ ถ้า ครั้งสองครั้งอาจจะไม่ได้ซีเรียสมาก แต่ถ้าโดนเป็นประจำ ก็จะทำให้เกิดการผุกร่อนได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วสัตว์เนี่ยก็นอกจากที่จะ กระดองถูกกัดกร่อนเนี่ย สัตว์กลุ่มนี้มันมีความรู้สึกที่กระดองด้วยนะฮะ มันมีเส้นประสาทที่กระดองเหมือนกัน ถ้าหากว่าใครเลี้ยงเต่าลองขูดๆดู น้องรู้สึกนะครับ น้องรู้สึกได้ น้องตอบสนองต่อการขูดของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้น มันจัดเป็นการทรมานน้องเหมือนกันที่เอาอะไรสักอย่างมากัดกร่อน นะฮะ ทีนี้มันก็จะมีคำถามอีกส่วนหนึ่งว่า แล้ว ใช้น้ำยาอื่นๆได้ไหม ผมก็ลองรื้อจากในบ้านนะฮะ เริ่มแรก เป็ด ซึ่งอันนี้ใช้ในการล้างสุขภัณฑ์ไม่ได้ล้างพื้นนะครับ สารออกฤทธิ์ที่เขาใช้นะฮะ เป็นตัว กรดฟอร์มิก อันนี้เป็นกรดฟอร์มิก อันนี้ไม่ใช่ไฮโดรคลอริกละนะฮะ แล้วก็มีตัว น้ำยาซักผ้าขาวที่เป็นไฮเตอร์ ตอนนี้ก็เป็นโซเดียมไฮโปคลอไรต์ อยู่ไหนวะ นี่โซเดียมไฮโปคลอไรต์ ซึ่งก็พูดง่ายๆโซเดียมไฮโปคลอไรต์ก็คือเหมือนคลอรีนนั่นแหละ แต่ว่าคลอรีนปกติมันอยู่ในรูปก๊าซแล้วก็ระเหยเร็วนะครับ ก็จะอยู่ในใช้เป็นไฮโปคลอไรต์นี่แหละนะฮะ ซึ่ง ถามว่าแล้ว สารอันนี้ล่ะ อันตรายเหมือนกันไหม ถ้าโซเดียมไฮโปคลอไรต์ อาจจะไม่ได้มีฤทธิ์ในการ กัดกร่อนแคลเซียม ขนาดนั้น แต่ว่าก็มีโอกาสนะ เพราะอย่าลืมว่ามันคือสารประกอบ ของคลอไรด์เหมือนกันนะครับ คลอไรด์มีโอกาสที่จะทำปฏิกิริยากับ ตัว แคลเซียมบนกระดองได้เหมือนกันนะฮะ กับ ตัวฟอร์มิกก็มีความเป็นกรด เพราะฉะนั้นเนี่ย สามารถที่จะทำปฏิกิริยากับตัวแคลเซียมซึ่งมีฤทธิ์เป็นอัลคาไลน์ ได้นะครับ มีโอกาสที่จะทำได้นะครับ ถึงแม้ว่ากรดทุกชนิด เขาเรียกว่ากรดแต่ละชนิดไม่ได้ทำลายล้างทุกอย่างได้นะครับ แต่สำหรับแคลเซียมทำปฏิกิริยากับกรดได้ค่อนข้างดีนะครับ เหมือนที่เราเห็นในรูปของ หินปูนที่เราเคยไม่รู้ทุกคนจำได้ไหม <laughs> ที่เราเรียนตอนเด็กๆว่าหินงอกหินย้อยเกิดจากอะไรนะฮะ ก็นั่นแหละฝนกรดเนี่ยสามารถที่จะชะล้างแล้วก็ล้างหินปูนออกมาได้ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยการที่เรานำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ มาล้าง บริเวณผิวด้านนอกมีโอกาสที่จะทำลาย ตัวกระดองของสัตว์ได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย มันยังมีอีกปัญหาหนึ่ง คือสารเหล่านี้เป็นสารเคมีที่มีฤทธิ์ระคายเคือง ถ้าเราลองอ่านเนี่ยทุกชนิดเลยฮะ ทุกชนิดเลย จะมีเขียนไว้ว่าให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผิวหนังโดยตรง แล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสเยื่อเมือกดวงตาหรือการสูดดม เขาจะเขียนเอาไว้เลยว่าให้หลีกเลี่ยง เพราะมันมีฤทธิ์ระคายเคือง นะครับ ซึ่ง ในเต่าเองการที่เราล้างน้ำ ล้างเขาเนี่ย น้ำกระเซาะกระเซิงไปทั่ว มันไม่เหมือนกับมนุษย์ที่เราสั่งให้หลับตาสั่งให้กลั้นหายใจได้ มันมีโอกาสที่เขาจะได้รับพิษและการระคายเคืองจากสารเคมีเหล่านี้ได้ ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะอันตรายทีเดียว แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้ของพวกนี้นะครับ หลักๆก็ เนื้อหาในเรื่องของความอันตรายต่อเต่าก็น่าจะประมาณนี้ อย่าหาทำ นะฮะ อย่า เอาสารเคมีที่เราไม่ได้รู้จักมันอย่างดีเพียงพอนะอย่าหาทำนะครับ มาใช้แบบผิดวิธีที่เขาระบุไว้นะครับ โอเค ถ้าคุณเก่งคุณมั่นใจก็ เอาเลย แต่ถ้าคุณไม่ได้รู้จริงอย่านะครับ <laughs> โอเค ทีนี้ประเด็นต่อมาคือเอาแล้วถ้าไม่ให้ใช้แบบนี้แล้วจะให้ใช้ยังไง นะฮะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว ความสกปรกที่มันเกิดขึ้นจาก พวกสัตว์กลุ่มนี้มันไม่ใช่เหมือนกับขี้ไคลของเราที่ เกิดขึ้นตลอดเวลา เกิดจากการผลัดเซลล์ผิวตลอดเวลานะครับ เพราะพวกนี้ถ้ามันจะผลัดมันก็คือการลอกคราบ นะครับ มันก็จะหลุดออกไปเลยนะครับ มันจะไม่มาติดอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสกปรกที่มันติดอยู่ตามตัวของสัตว์พวกนี้ เกิดจากการที่เราดูแลพื้นที่อยู่ของเขาที่ไม่ดี นะครับ เช่นการที่ปล่อยให้มีอุจจาระของเขาสิ่งขับถ่ายเนี่ยเลอะเทอะอยู่ในพื้นที่เลี้ยง หรือพื้นที่เลี้ยงที่มันแคบเกินไป ทำให้การที่เขาขับถ่ายไว้แล้ว เดินไปเดินมาสุดท้ายก็เหยียบซ้ำที่เดิมเหยียบ สิ่งขับถ่ายของตัวเองนะครับ หรือว่า ทับของสิ่งขับถ่ายของตัวเองไปเรื่อยๆนะอันนั้นก็จะเป็นที่มาของ การเกิด ความสกปรก บริเวณภายนอกของเขาจนเราต้องมาคิดว่าจะทำยังไงกับมัน เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก่อนเลย ดูแล พื้นที่เลี้ยง ดูแล สุขศาสตร์ของพื้นที่เลี้ยงให้สะอาดให้ดีนะฮะให้ดีก่อนเลยนะครับ พื้นที่อาจจะต้องกว้างให้เพียงพอ แล้วก็ต้องมีพื้นที่แห้งให้เขาสามารถที่จะพักได้นะครับ ที่2ถ้าสุดท้ายแล้วมันก็ยังเลอะได้อยู่นะครับ เกิดขึ้นได้นะครับ วิธีที่แนะนำคือการล้างด้วยน้ำเปล่า นะครับ เช็ดได้เช็ด แต่ถ้าเช็ดไม่ออกลองใช้น้ำเปล่านะครับ อาบด้วยน้ำเปล่านี่แหละนะครับ แต่ว่าในกรณีของเต่าที่มันเป็นเต่าบกนะฮะเป็น terrestrial เนี่ย พวกเนี้ย ธรรมชาติของเขาอยู่ตาม สวรรณาอยู่แห้งๆ เขาไม่ได้ชอบพื้นที่ชายน้ำหรือว่าความเป็น tropical เขาไม่ชอบความชื้นนะฮะ มีโอกาสที่จะทำให้เกิดภาวะปอดบวมหรือว่าปอดติดเชื้อได้ ปอดชื้นอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ดีที่สุดนะฮะ การอาบน้ำด้วยน้ำเปล่าเนี่ยก็อาจจะต้องระวัง การกระจายการเข้าหน้าเข้าตาของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่ควรจะอาบบ่อยเกินไปนะครับ ในเต่าที่โตแล้วเต่าใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ซีเรียสมากเท่ากับเต่าเล็กๆนะครับ แต่ว่าต่อให้โตแล้วเนี่ยถ้าถามว่าแนะนำก็คิดว่า ไม่ควรที่จะ อาบน้ำเขาเกินอาทิตย์ละครั้งนะครับ ผมว่าถ้ามากกว่านั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะเยอะเกินไปนิดนึงนะครับ เป็นไปได้ก็ไม่ควรที่จะ อาบน้ำเขาถี่เกินสัปดาห์ละครั้งนะครับ ทีนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าคราบมันเกรอะกรังมากไม่ได้ล้างมานานแล้วนะครับ อาจจะช่วยได้โดยการใช้พวกแปรงสีฟันเก่า นะครับ หรือว่าแปรงล้างห้องน้ำที่ไม่ใช่แปรงทองเหลือง หรือว่าไม่ใช่ฝอยขัดหม้อนะ มันก็จะนิ่มหน่อยนะครับ ในการช่วยกวาดช่วยถูช่วยขูดออกเบาๆนะครับ ก็จะช่วยให้คราบสกปรกเหล่านี้หลุดออกได้นะครับ ถ้าหากว่ามันหลุดยาก กว่าที่คิด อาจจะต้องใช้เวลาในการให้น้ำเนี่ยค่อยๆละลายนะครับหมายถึงว่าสมมุติว่ามันเป็นบริเวณตัวกระดองด้านล่างที่เลอะเนี่ย เราอาจจะต้องให้เขาเนี่ยยืนแช่ในน้ำ นะครับ สัก 5 นาที 10 นาทีอะไรแบบนั้น ใช้เวลาช่วยนะครับ หรือถ้าใคร นะครับไม่สบายใจอยากจะต้องการอะไรที่ มี คุณสมบัติในการลดแรงตึงผิว ในการเป็นสบู่นะครับ ก็สามารถที่จะใช้สบู่ได้ แต่ก็ไม่แนะนำอีกเช่นกันนะครับ ใช้ในกรณีจำเป็นจริงๆ หรือแบบอดไม่ไหว ฉันยังไงฉันต้องใช้ไม่งั้นมันไม่สบายใจนะฮะ อยากจะเอาอะไรสักอย่างลงไปฟอกไปขัด สบู่ก็ได้ นะครับ แต่ว่าเจือจางให้มัน จางๆหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ดูส่วนประกอบให้มันเป็นพวกโซเดียมลอเรตซัลเฟต พวกนี้ก็จะลดแรงตึงผิวได้ ก็เป็นสารที่มีฤทธิ์ในการ ชะล้าง แต่ว่าก็เป็นพิษกับร่างกายของสัตว์น้อยกว่า สารเคมีพวกนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ได้รับในปริมาณมากๆก็มีเหมือนกันพิษน่ะ แต่ว่าก็น้อยกว่าพวกนี้มากนะครับ ก็อาจจะใช้เป็นสบู่ แต่ว่าก็ ย้ำ ไม่ใช่ของที่แนะนำ ยกเว้นว่าคุณอดไม่ไหว อดใจไม่ไหว จะทำก็สบู่ก็ละกัน นะครับ ก็ สรุปคลิปนี้ 1 จะบอกว่าน้ำยาล้างห้องน้ำมันมีส่วนผสมของไฮโดรคลอริก อย่าไปหาทำออกมาใช้ เพราะกระดองเต่าเป็นแคลเซียม มีฤทธิ์กัดกร่อน 2. น้ำยาซักล้าง detergent อื่นๆ มันมีสารเคมีเป็นส่วนประกอบ แล้วก็ก่อให้เกิดการระคายเคือง ต่อเยื่อเมือกเยื่อบุต่างๆได้ ก็ไม่ควรนะครับ สิ่งที่ควรทำคือ 1. รักษาความสะอาดของพื้นที่เลี้ยง มีพื้นที่ให้กว้างเพียงพอ 2. ถ้าจะล้างล้างด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ไม่ควรถี่เกินไปนะครับ และ 3 นะครับ ถ้ามันไม่ออกใช้ physical ในการช่วย ใช้แปรงในการขัด แปรงที่ไม่ได้รุนแรงมาก และ 4. ถ้าต้องการจะฟอกใช้สบู่พอเจือจางน้ำ นี่คือสาระที่เอามาฝากกันวันนี้นะฮะ ก็ ถ้าชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่าใคร นะครับที่ เห็นประเด็นปัญหาอะไรใน การเลี้ยงสัตว์ ลองมาคอมเมนต์ดูได้ นะครับเผื่อถ้าหากว่าผมตอบได้ผมจะ ลองตอบดู แต่ถ้า ไม่มีความรู้อาจจะลองไปถาม เพื่อนๆคนอื่นที่เขามีความรู้มาช่วยตอบให้นะครับ วันนี้ก็ผมไปละ บ๊ายบาย <laughs>